ห่างเจ้ามาโดน ห่างคนฮักดังดวงใจ ห่างเจ้ามาแสนไกล ดวงใจอายคร่ำครวญหา สิอยู่จังใดสิเป็นจังใดกันหนอการดา สิลืมอายบ่นอลาคือทอดหนักหนาคือทอดอย่างแหง มีไผมามองมาคองแวะเวียนเจ้าบ่มีไผมา สู่ขอ ตกลงกับเขาบ่แดงเขาสิฮักจริงบอกหลอกบอกลิงจริงบ่คำแพงเท่าเศษเสี้ยวหัวใจแหว่ง หัวใจหักเจ้าบ่ไหว ชีพสลายหัวใจบ่คลายหักนางแม้กายอายสิไหววางหักนางบ่มีเสื่อมคลาย อุกใจแท้นอ มันทอทุรนทุรายอยากคืนเมื่อหาซ้ำไว้ สิคืนไปหับฝันแก้วตา ฝากฟ้าดาวเดือน ดูแลนางให้ดีๆคงสิบ่ ถึงปี คนดีอายสิเมื่อหา สิกอดจอมขวัญ จากมาสมคำว่าคือโทษอย่างแหง ชีพสลายหัวใจบ่คลายหักนางแม้กายอายสิวายวางหักนางบ่มีเสื่อมคลาย อุกใจเทนอ มันทอทุรนทุรายอยากคืนเมื่อหาสามวัยสิคืนไปหับขวัญแก้วตา ฝากฟ้าดาวเดือนดูแล นางให้ดีๆคงสิบอกถึงปี คนดีอายสิเมื่อหา สิกอดจอมขวัญสิจูบทั้งวันเลยนะแก้วตา ให้สมกับอายจากมาสมคำว่าคือโทษอย่างแหง ยายลูกเอ้ยตอมแต้ม คือบ่อ่อยเอาน้องลูก
พ่อหนูอ่อยเอามันแล้วมันก็บ่เศร้าไห้จักเที่ยเศร้าไห้ในอีห่านี่ก็ได้ห่วยกูเลยสิไห้นำมา
นั่นอย่าไปด่า อย่าไปด่าน้องแม่ลูก
ห่วยมันบ่เศร้าไห้เป็นบ่ล่ะ
ตุตะ ตุตะ
พ่อ พ่อหนูก็หิวข้าวคือกันนี่พ่อลูกชิ้นไม้เดียวแบ่งกันกินแล้วก็บ่อิ่มกันดอกพ่อ
บ่มันน้องอยากกินนมที่ลูก
มันก็บ่มีนมล่ะพ่อพ่อมีเงินบ่ไปซื้อมาให้น้องกินนั่นเป็นหยังพ่อ
เงินพอกับบ่มีดอกลูก พอไปรับจ้างไสกับบ่มีผู้ใดเขาจ้าง เขาบอกว่าสภาพจังพ่อนี่ มันบ่พร้อมที่สิทำงาน อันใดลูกตูตา อย่าแอวลูกเอ้ย ความหมุกใจทวีการ ชีวิตของบุญจันทร์ ได้ลงโอ้นั่งกอดเขา
บ่เศร้าไห้อ่ะพ่อ
โอ้ยนับตั้งแต่พระสาวลักหนีออกจากบ้านประมาณได้สิบกว่าปี ได้ลักหลบมาซ่อนลีหลายที่หลายสถานแถวเมืองการเมืองระยองได้ผ่านมา พอแห้งแล้ว สายกาบินสายแก้วปลาจีนกระดินครัวมาซ่อนศพลบตัวหาทำงานรับจ้างทางมนคนดิน ตอมแต้มตอมแต้ม
จ้าพ่อ
เอาน้องไปกินน้ำห้องทองไปก่อนลูก
พ่อหนูเอาน้องกินจนจุกแล้วได้เดี๋ยวนี้พ่อมันอยากกินนมมันอยากกินข้าวได้เดี๋ยวนี้พ่อ
ขันบ่มี บ่มีแนวกินอีหลีลูกก็คือบ่ไปนั่งอยู่สะพานลอยบัดทาคนกายไปกายมา มันก็สิบ่ได้พ่อหาพ่อสิพ่อซื้อนมให้ลูกติลูก โอ้ยมาซ่อนศพลบตัวหาทำงาน รับจ้างทางมนคนดิน จนชีวิตแทบสิ้น ใจดินขัวตามภาษา จนตกมาเมืองกรุงอยู่กทมพี ไปอยู่วงดนตรีคิดอยากเป็นหมอลองปัดได้ขนแต่ของบ่ได้ลองจากเถือง เสียงอีสานเพิ่นบ่เชียร์แม่นกน้อยเพิ่นบ่จ้างนายห่างเพิ่นบ่สน เดี๋ยวนี้มาอยู่สนปลายด้านสั้นกลุ่มป้าหรือลุงให้ลองคิด ฮิตตรองดูบาง เมื่อทนทางจนได้ตัดสินใจ พอพ้นผ่านส่งเมียไปทำงาน ห้องอาหารเป็นนักร้องเจ้าของห้องปัดหลักเมีย ตัวก็เป็นลอยเปีย เมีย พี่บ่แลเห็น
ตาฟัง
เข้าจำเป็นอัตคัดปัดลักไป นำสู่ แสนหัวสู่ทนกันได้แต่นั่งกัดฟัน น้ำตาย้อยอ่อยลูกอ่อน โอ้ย นอ ลูกพ่อเอ๋ยกินน้ำไปสากอนลูกอย่าวอนลูกอย่าห้อง พ่อขอลองอย่าแอววอน ลูกพ่อเอ๋ย
พ่อ พาหนูไปหาอีแม่เลยเป็นอย่างพ่อ หนูเรียกตัวน้องแม่พ่อ ไปขอเงินน้ำอีแม่มาซื้อนมให้น้องกินแม่พ่อ
พ่อไปบ่ได้ดอกลูก ลูกก็หูจักว่าแม่ต้องทำการทำงาน ขันเข้าไปใส่โดยพลการมันก็เป็นการไปรบกวนแม่ซื่อๆเดี๋ยวเอาไว้สิ้นเดือนแม่รับเงินเดือนแม่ก็สิกลับมาบ้านเองหั่นละลูก
ยามใดล่ะพ่อพ่อมิตรบอกว่าสิ้นเดือนตอนนี้น้องน่ะมันบ่สำบายแล้วเด้พ่อ
แม่จิตอาชีพร้องเพลง ขันเข้าไปหาแม่ ถ้าแฟนเพลงเขาหูจัก เขาก็สิเหมิดความศรัทธา ถ้านักร้องมีลูกมีผัว มันบ่ดีดอกลูก ตุตะ ลูกย่ายลูก ย่ายลูกเอ้ย
ไป แหลมมามาหลามา
มันตกเลยลูก
ยัง
เก็บไม่น้องกินก้อนลูก
กรุงเทพกรุงไทยเนี่ยจะไม่มันไก่ตายมันยัง
ตุตะตุตะตุตะกินก้อนลูก นี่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  นั่น เอาเอา
ลำเลืองไหนว่าจะอีแหลมบ่ออกลูกอีแหลมบ่ออกลูกว่ามันออกเห็นบ่สองคนเลยเห็นบ่
เป็นผู้ใดมาลูก ตำรวจเพิ่นสิมาขี่ขโมยแล้วเพิ่นสิมา
ยัง
สมา
จับขี่ขโมยแล้ว อามัมมัมมา
จ้าจ้า
แหลมยังยัง
ถ้ามาไก่ตายมันจะบุกกองเทพนี่ไร
กรุงเทพอีปอบเมืองบ่มันพังคน
แจกมาแจก
บ่ มึงอย่าให้กูหลายเว้าดีๆกูเตะปากเอาเด้
แม่มึงจีพระของกรุงเทพนุ่งกระโปรงเขินปั่นเนี่ย
ไว้เขาเทพทั้งยาไก่กูขาแกแน่
เฮ้ยเดี๋ยวมึงขาพ้นมาสั่นกูว่ามึงงูหลอกเสียก
อันนี้มันงูหลอกเสียก
ให้ยัง
งูสิงดง
ฮอดแล้วแหลม
เอาไว้เว้าหอดแล้ว
เออ
เอาคือหอดไว้แต่ถวย
เขามาทางลัดตัวกะละมัง
บ่ปีบ
อืม ไป ถามคนแถวนี้นะฮะกระเจ้าหัวกับบอกบุญจันทร์
แต่เจ้าต้องเว้าไทยเด้อข้าเจ้าค่อยสิจากน้ำ
โอ้ไทยพูดบ่
พุ่นแล้วเนาะ
ห่วย
ลูกเมื่อยไหมเอาได้ยังนี่
ไม่ยังอ่ะ โอ้ คันบอกว่าจะบ่มีลูกบ่มีลูก
โอ้
อีแหลมบ่ออกลูกอีแหลมบ่ออกลูกมิจะท้องปุ้งท้องปุ้งบาดได้ออกสองคนพร้อมกันเลย แหลม
ฮะ
คอยที่เป็นคนเบ้าไทยเด้อ
เออ ห้อย
ห่วย
อ๋อในเงินซื้อนมกินแล้วพ่อ
เป็นยังก็ไห้เนาะบาดเนาะ
อ๋อปาก
น้า
ปาก
น้า อยู่แถวนี้ทำไมต้องใช้คูโบต้า
ก็มันดีกว่าควาย
นะนะอยู่แถวนี้ดนๆนะพอหู้จักกับบุญจันทร์จักหน่อย เนมบ่นะ
โอ้ย
เก่งบ่
มันเว้ายากกะสิเว้าแม่มันหยังละเว้าไทยนี่ก็ได้
บ่ไทยเนาะ ห่วย เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นฟอร์เชียนฟอร์ฟอร์ฟอร์แคชอนฟอร์เซฟอร์เชีย
มึงว่าแม่มึงหยัง
การ์ตูน
การ์ตูนซ่องใดล่ะ
ช่องสาม
แม่นผู้ใดคือมาคือคักแท้
บ่คือจังไหนกูมาจากกลุ่มว่า
มันลุงชาลี่บ่นี่
เออ แหลม
ป้าแหลม
จัน
เมื่อโต
ป้า อย่ายกแขนสูงหลาย
<laughs> ห้างเพิง
มันโมมันหางเปิง
ไม่เอา
ลุงชาลี่
เออ
เจ้าอีหลีที่ลุง
ห้วยบักจัน
ฮะ
ไปจังไหนมาจังไหนลุงจังมาฮอด
จัน
ถอยได้สูกูเหยียบสูเด้
พี่ เฮ้อ
จัน มึง มึงคือเป็นตาย่านก็ปีไก่
ตะกี้ว่าเป็นตาย่านปานนี่เท้า
ตกมาปีนี้รอก็ปีไก่ตัวลุง
เออ
แม่มึง
อันจันเอ้ย
อันใดลุง
จะมันกูแสนจะลำบากจันเอ้ย
โอ้ยคิวเหล่าขาวเด้
คุณ กูโศกเราลี่แหลม
มึงโศกแค่น้อยกูสิขุด
เออ ไอเออไอ้น้ำมาโตจันเอ้ยสุดแสนจะทรมานข้ารถนุกูบัดอยู่สระบุรีพุ่น
ลุงกับป้าขี่อีหยังมา
ดาวเทียม
ดาวเทียม
<laughs> ลุงกับป้าคือไม้ไม้แต่ลุง
อืม
ท่านไหม
มูกูมันคนท่านไหม
จักปีจักปีมูเจ้าสองคนเนี่ยกับโบเปลี่ยนแปลงเนาะลุงเนาะ
เป็นจังไหนมาอยู่พี่คืออุดมสมบูรณ์บละ
เออ
อุดมสติเสนาเสหลัง
เขาทาอยู่ลุง
ว้าย
เอานั่ง
บ่อึดบ่อยากมาได้แล้วมาอยู่นี่ <laughs> เอ้ยฮะ
พอ พอ เพิ่นเป็นผู้ใดพอคือไปเว้าน้ำเพิ่นพอ
ลูกบ่ฮู้จักดอกอันนี้มันญาติผู้ใหญ่สมัยดึกดำบรรพ์
แหลมแหลม
เออ
บักจันว่าเฮาเป็นวัตถุโบราณ
บอกมันจะเฮ้าบนวัตถุโบราณ
หยังอ่ะ
เขาเอิ้นปูชนียสถาน
ปานรูปปั้นเอาล้นเนาะมึงก็ได้
เออ
อัน มันไผละละ
อันนี้ลูกสาวผมเองลุง
ห่วย
ลูกสาว
ครับ
อันผู้น้อยนี่เด้สัน
ผู้น้อยเนี่ยกับลูกสาวคือกัน
ได้สองคน
ครับ
ซ้ำกันกับกูผู้หญิงกับผู้ชายละละเนี่ย
ผู้หญิงจ้ะ
ผู้ผู้ยิ่งเมิดลุง
ผู้หญิงเหมิด
ครับ
อันไทยกูได้ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่ง บักผู้ชายหนาคือพอคือพอ
บ่คือจังไดบ่คือจังไหน
แต่บักนี่ติด
เอาแต่หำให้ลูกเล่น <laughs>
มึงจะขายหนากู มันอ่อยยากแล้วกูก่อนมันเล่นซะหน่อยมันจังหลับไง
แปลกแปลกปักปอบ
ก็ได้เล่นนะมิจัดรถ อันลูกสาวที่ละ
นับมา
ครับ
มาอีก
โอ
ลูกสาวลุง
้ โอ้
ซื้อกับม้วนมวนตัว
เป็นตาฮักตัวละเนาะ
ซื้อม้วนมวน
ซื้อบางได้ละละ
ตุตะกับตำแต้มจ้ะ
ตุตะกับตอมแต้ม
ห่อย
โอ้หมอนี่เข้าใจตั้งซื้อลูกไว้
จังใดจังว่าจะอัน
มีแต่ต่อเต้าไหม
ตุตาตอมแต้ม
เออตุตะตอมแต้ม
เอิ้นง่ายตัวละถวย
ห้วยคนที่เปลี่ยนซื้อข่อยก็นะคก
เอาเจ้าสิเปลี่ยนเป็นหยังละสาก
คนที่เปลี่ยนเป็นต่อเต้าเสร็จแล้วละซ่อน
มันแอลอีกละทีลูก
ลองมึงดูทัพพี่
คนที่เปลี่ยนเป็น
มันบ่ได้กินนมมันอยากกินนม
ตุตะตอมแต้มคนที่เปลี่ยนเป็นตุบตับ
เออ
ควงบ่
ตุบตับ
ตีต่อต่อเต้า
ตุบตับกับต่อเต้า
อืม
อีนี่มึงสิเปลี่ยนมึงสิเปลี่ยนบ่
เปลี่ยนอยู่ละแม่
อืม
มึงสิเปลี่ยนเป็นต่อหยัง
เตะปาก
อีบอกที เทปากเลย มันบอกต่อ
อีปอบมึงเตะปากมันบ่ต่อเตา
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหมกูที่เปลี่ยนไหน
เปลี่ยนเป็นหยังล่ะแหลม
เป็น เป็นอีที อีหยังก็
ฮะ
มันที่เปลี่ยนเป็นอีตีนแตก
อืมตีแตก
อันบักคิก มึงจะเปลี่ยนวะ
เปลี่ยน
มึงที่เปลี่ยนเป็นหยัง
ตาเตียบ
ตาตีบ
โอ้มีแต่ต่อเต้าไอ้ต้อยบัน
ไม่แต่ต่อเตามักน้อยๆนี่ก็ตาตีบ
เออ
อัน
ตุตะตอมแต้มตุบตับ
อืม
ตีนแตกตาตีบ ข่อยบ้านได้เปลี่ยนนะโม
เอาเจ้าจะเปลี่ยนเป็นหยังอะแหลม
ข่อยที่เปลี่ยนเป็นแต่ตี ดีวะ
โอ้บ่บ่ได้ได้ได้ยินเสียง
อุ้ยบ่ได้ดอกแหลม
ได้ได้ยินซื้อเนี่ยบ่ได้เด้อ
ว่า
ก็จะฟ้าเอาลูกไปนอนซะก่อน
มึงเขา ก็เขาวัดบ่ได้ดิมึง
บ่ได้บ่ได้
โอ้ลูกอยากนอน
เออเอามันไปนอนซะละโอ้ยแต่ได้ตนสัตว์เนาะ
ลูกข่อยมันหิวนอนแล้ว
โอ้ยจันเอ้ยบ่ มันคือสมบูรณ์ดีแท้เนาะเดียวเนี่ย
โอ้ เออ มาบักบุญจันทร์
คูบหน้าคูบหลัง
บักบุญจันทร์จังจ้าขาเป็นรอยมานี่เดี๋ยวบ่รอซ้ำข่อยว่ะ เนาะแหลม
แมนอยู่
เออ
แล้วตะกี้ข่อยว่าฮักเจ้าปานนี้เดียวนี่ข่อยฮักฮัก
ที่
เออไปใส่มาใส่ข่อยโอ้ยจะให้เจ้าไปดนๆ
ที่เออแสดงว่าเจ้าเศร้าขึ้นขึ้นหอดข่อยแล้ว
เออ
อันแม่ไปใส่ละวาสนา
อีแม่เราบ่อยู่ดอก
แล้วไปใส่
เราไปเฮ็ดงาน
ห่วย
โอ้โตเข้าใจตัวละทำมาหากินซ้อยกันไปเห็นงานอย่างลูก
ไปเฮ็ดงานอยู่ห้องอาหารจ้ะ
ห่วย
ห่วย
ดีตัวเฒ่าบ่อึดอยู่อึดกิน
แม่นอยู่
ทั้งเฮ็ดทั้งกิน
มันไปเฮ็ดงานอยู่ห้องอาหารนี่เฮ็ดงานแผนกใดจันอีวาสนา
ซุปปักมี่
โอ้ย อีแหลม
ไม่ยัง
ห้องอาห้องอาหารกรุงเทพเขาบ่สู้บอกไม่ขายดอก
เอาบ่คือบ้านเฮาเหรอ
เฮ้ยว่ามันห้องอาหารพังโคนอีปอบมึง
บ่
อันเราสู่พลุงฟังในจันเอ้ยอีวาสนาเป็นงานห้องอาหารมันไปเฮ็ดแผนกใด
จริงๆแล้วผมบ่อยากเล่าให้ลุงกับป้าฟังดอก
ว้าวว้าวพวกกูอยากหูอยู่
พ่อหนูไปเบิ่งน้องกันเด้อพ่อเด้อ
ตั้งแต่นี้ ตั้งแต่ผมกับวาสนานี้จากโนนสำราญบ้านเก่า
เออนับเขามาอีกเขา
นี้มาใส่ชีวิตรวมทุกข์รวมสุขกัน
โอ้ ลูกลูกวะ
โดยที่มายึดอาชีพ ร้องเพลงในห้องอาหาร
โอ้ย
ใครอยู่มันสูเสียงดีทั้งผัวทั้งเมีย
วาสนาเขาก็เสียงดี
เออ
มีแฟนเพลงมาให้กำลังใจหลาย
อืมอืม
กับพ่อมีเงินมีทองได้เซาคอนโดอยู่ในตอนนั้น
โอ้มึงเสาคอนโดอยู่ กูอยู่บ้านกูอยู่คอนตอง
สอง
ระยะนั้นชีวิตผมกำลังลุ่งเรื่องในสายบันเทิง
เออ
อืม
วาสนาผมดีจักน้อยผมได้เข้าบริษัทเทป
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้อัดแผ่นมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง
โอ้ ชุดไหนจันชุดไหน
ห่วย
ชุด คือทอดอย่างแหง
คิดฮอดอย่างแหง
ปาด้
กูว่าแล วกูเห็นอย่างนี้โทรทัศน์ว่าต้องมันบักจันเด้อกูว่า
เจ้าจำได้อยุติ
ฮะ
เออกูเห็นมึงอยู่กูเห็นมึงอยู่จัน
มันบ่ได้ออกโทรทัศน์บ่ได้ออกโทรทัศน์
ออกอย่างสัน
ข่อยเห็นมันอยู่ในเตารีด
ปีปอบกินสิน
ปาด จันน่ะ มีอัลบั้มเป็นของเจ้าของ
ครับ
ปาดหล่าเอ้ยแต่ป่านนั้นคือบ่ดึงว่าจองแม่ป้าเขามาสู่วงการนี่แน่กูก็อยากมีอัลบั้มโอ้
อัลบั้ม
อัลบั้ม
เจ้ามีผลงานเพลงอยู่ติป้า
มีกูแต่งไว้อยู่หันกูว่าแต่บอกให้ผู้ใดเอ้หู
เอาที่
เออกูโปกไว้สักวัน
เอาเจ้ามันมวยซุ่มตัวกันว่าจังสัน
มวยส้ม
โอ้ย
มวยปลามอน
ผลงานเพลงไหนป้า
มี มีเพลงอย่างไง
ผลงานนั่น อ่าเพ่งหัวอกตลกเท่า
โอ้
คือดิ
มันเป็นอย่างไรป้าเนื้อหาสาระมัน
เนี่ยหาสาระ
ร้องมากไหนเธอ
เอาจากสองอันเนาะสองท่อนเนาะ
เออเออเออสองท่อนสองท่อน
เอา sample ให้ฟังดูป้า
น้ำตาคอยตกเพราะโดนหักอกยางจางโดนโกหกจนอกพังผู้สาวเขาสั่งว่าคอยมันเท่า
อืม
คนสมนำหนาเว้าพื้นนินทาบ่ซาบ่เศร้าว่าคอยบ่อยู่สมเท่าแถมยังเอินเฮาเท่าหัวงู พูดแล้วล่ะ
โอ้เขาทาต้นละป้า
อ่า
เขาทามองนี่นะมองสีดังเท่าหัวงูเนี่ย
นี่เขา
เออ
เอออืม
ทาอยู่
วางสั้นแหละ
มันอยู่ใน
อืม
อยู่ในชุดได้ละป้า
อยู่ในชุด เหม็นไปอยู่ชายแดน
นี่เรียก
ห่วย
ผลงานเพลงเนี่ยอยู่ในชุดเนี่ย
เออ
เอามาพี่
มันร้องว่าจังในละป้า
ร้องอ่ะ
เออ
ครับ
เหม็นอย่างนี้ต้องหนีไปอยู่ชายแดนหนีไอ้ไกล สุดแสนคืนอยู่อย่างนี้ไม่ตายแน่
โอ้
ใส่ได้ว่าจัน
ใส่ได้
แหลม
ใส่ได้อยู่ป่าแต่ว่ามันบ่ผ่าน
เมื่อวานบอก
มึงบ่ต้องไปอัดกรุงเทพดอก
อัดใส่เท่า
มืออื่นก่อนจะพาเจ้าไปอัด
เออข่อยพญามาโดนแล้วอัดหยังเท่า
อัดธาตุ
หน่อย มอได้ตาย
อัดแมงวัดเดี๋ยวละ
มอ
เป็นยังไงล่ะบัดเนี่ยนอกจากที่ตัวมีอัลบั้มออกโทรทัศน์แล้วเป็นเป็นยังไงบัด
ต่อมา
อืม
พอเพลงเริ่มเชียร์
อืม
มีสื่อดังขึ้นมา
เออ
ผมก็ดีอกดีใจอย่างบอกบ่ถือ
เออ
เพราะว่า ความฝันของผมมันกลายเป็นความจริง
เออเออ
ผมคิดว่า เพลงผมดังแล้วผมคิดว่าสิมีบ้าน
เออพูดแล้วเนาะ
มีรถ
เออ
แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่น
อืมอืม
แต่แล้วมันก็บ่เป็นไปตามที่ผมคิด
เอามันเป็นยังไงจัน
ความฝันมันเหมือนภาพลวงตา
คือวางใส่
ห่วย
เพราะว่ายอดขายแต่ละเดือนมันแทบบ่มีอีหยังเหลือ
ห่วยเขาก็ซื้อกันสู้เงินสู้ซ่านอยู่
ผมก็แปลกใจ
เออ
ผมจะได้ไปถามบริษัทเบิง
เออบริษัทเขาวางในบัด
บริษัทเขาก็บอกว่ายุคนี้มันยุคเทปผีซีดีปลอม
โอ
แฟน้เพลงเขาบ่ซื้อของจริงฟังกันบริษัทขายบ่ได้เขาซื้อตั้งแต่ของปลอมฟังกัน
อืม อืม เอามันถือกลัวกันไหล
มันก็แมนอยู่
อืม
แต่ว่าผู้ที่อยู่บ่รอดมันก็คือนักร้อง
อืม
ตั้งใจทำผลงาน
อืม
ทุ่มเทอย่างสุดชีวิต
อืม
แต่ว่าผลลัพธ์ออกมามันไม่มีมันบ่มีอีหยัง
อืม
ผมผิดหวัง
อืม
และก็น้อยใจ
อืม
ในหน้าที่การงาน
อืม
บ่มีบ่องระบายบ่มีบ่องปรึกษาบ่มีคนที่จะเข้าใจ
เออเออ อืม
ผมก็เลยดับกลุ่มในการกินเหล้า
กินเหล้า
แห่งกินมันก็แห่งกลุ่ม
อืม
ทุกคน เพื่อนร่วมงานเขากับประนามผมหาว่าผมเนี่ยบ่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน
ห่วย
เป็นนักร้องขี้เหล้าขี้เมา
เออเออเออ
มามือหนึ่ง
อืม
ผมยางโซ่สักโซ่เซ่มาขางถนน
อืม
มันเป็นข้าวซั่วจากได้กับบ่จัก
อืม
มีรถแท็กซี่คันหนึ่งแล่นมาส้นผม
ห่วย เขารับผิดชอบบ่ล่ะ
ผมบ่ฮู้เรื่องอีหยัง
ห่วย
ผมมารู้สึกตัวอีกเทื่อหนึ่งผมก็อยู่โรงพยาบาล
โอ้ย
โอ้
โธ่
นักเติบโตนี่แม่
แล้วสภาพผมมันก็กลายเป็นที่คือยังลูกกับป้าเห็นนี่ละ
เออเออเออ้
โอ
ผมต้องลอยเปียเสียขา
อืม
แฟนเพลง เขาก็หนีจากผมไปจนหมด
เออเออก็ธรรมดา
บ่หนำซ้ำเหตุการณ์มันแห่งเลวร้ายไปกว่านั้น
ไม่ยังอีกจัน
ไม่ยังอีกวัน
วาสนาเขาทนอยู่กับผมบ่ได้ก็เลยหนีไปเอาผัวใหม่
ว่าว่า แหลมแหลม
เฮ้อเฮ้อ
อีวาสนานี้ไปเอาผัวไหมเหรอ
เอาอีนี่นิสัยคล้ายกันกับคอย ว่ามีผิดเลย
เป็นแบบนี้เรื่องทั้งบ้านจะเฝ้าเว้าให้บักจันฟัง เรื่องพอมันตายเรื่องอีตองถูกข่มขืนจะเฝ้าเว้า
เอโค
ไม่หยังโอเอโคเนี่ย
<laughs> โอเค
อีปอบมึงบอกกับปันซื้อเลข
กันไว้แต่ปั่นยังบ่ถูกอยู่
อืม
เขาหนีไปหลายเดือนแล้ว
อืม
จากเดือนเป็นปี
เออ
โดยที่เขาถิ่มให้ผมกับลูกอยู่ตามลำพัง
มึงบ่พาลูกพาเต้าไปเอิญมันขึ้นมาสันบ่
เมื่อนี่แหละผมตัดสินใจแล้ว
อืม
ผมสิพาลูกไปหาวาสนา ผมสิไปขอร้องให้เขา กลับขึ้นมาอยู่กับลูกคือเก่า
มันเห็นหน้าป้าหน้าลุงไปอีวาสนาต้องใจอ่อนขึ้นมาอย่างแน่นอน
แม่นแล้วเพราะมันเห็นแก่หนี
แกนะ
โอแก่หนา
อันพอลุงหิวเข่าแม่จัน หาเข่าพอลุงกินเนี่ย
เขาไปกินข้างหน้าเปียงละลุง
นี่ล่ะ
อีลากับเขายังบ่ตูตะ
บ่มีดอกหนูกับน้องก็ได้ลูกชิ้นไม้เดียวนี่ล่ะเพิ่นเขาเจ้าเอาให้
โอ้
บ่มีเขา
เออ
เอาสุว่ามาที่
มันบ่มีเขามา
บ่มีเขาหนึ่งบ่มีเขามา
จ้า
คือบ่ไปซื้อ
บ่มีเงินซื้ออีกนั่นล่ะ
บ่มีเงินซื้อเพิ่นมา
อืม
เอาสูก็คือกันกับหมูตู่อยู่เนาะ เออถูกคือกันตัวเนาะ
หิวเข่าว่าสัน
หิวพ่อลุงหนูบ่ทันได้กินข้าวสองเที่ยสอง
สองคาบแล้ว
สองคาบหรอก
ไปขอกินน้ำใหญ่ไก่บนไปก๋วยเตี๋ยวไป
ไปขอกิน
ขอกินก๋วยเตี๋ยว
ไปขอกินน้ำไผ่กว่า
น้ำใหญ่ไก่
เอกไก่
ขอเพิ่นสิให้บุนอของซื้อของขายแม่
แม่ป้าสิเอิ้นบอกมันดอกไก่เอ้ยก๋วยเตี๋ยวให้น้องแน่เด้อ
เพิ่นบ่ให้ดอกเพิ่นว่าของซื้อของขายเพิ่นบ่ให้กันฟรีๆดอก
เอามันแพงหลายก็บอกกูที่ละกูที่พาไปกินยันหมอก๋วยเตี๋ยว มาสร้างที่ไปปานนั่นแท้
เป็นคนทุกข์คนยากจะสิเว้าไงปานนั่นแหลม
เอามันแพงไปเนาะ
เฮ้ยก็ของซื้อของขายมันความหลานนั่นแหละไป
บ่
กระสร้างถั่วป่าเอ้ยเฮาไปหากินทั้งหนาเอาคันบุญมีมันสิได้กินอยู่ดอกที่
ไปกินทั้งหนาปุ่นเนาะ อืมไป อืม
อ่า
ไป
อาจสิมีคนใจดีให้เฮากินอยู่ดอก
ไป ไปลูกบักตาตีเอาไปมาสิรับได้เลย มึงฟ้อนเด้อบ่ฟ้อนบ่ได้บ่ได้ค่าตัว ต้องฟ้อนบ่ฟ้อนบ่ได้ค่าตัวที่มือนี่
และฟ้าสีคำเดือนสามคอย ยามฝนลิ้นเป็นฝอย ผิวย้อยย้อยคอย เดือนสี่ บาดหัวใจเอานี้ แนวหลายปีที่ห่างบ้านเขาคนนั้นอยู่จังใด ละขึ้นฮอดเด ขึ้นฮอดเขาอยู่ไกล เคยเดินไต่เส้นทางเดียว ดอกกระเจียวหิมทางเป็นเสื้อน้ำยังจำได้ ฝนตกลงมาปล่อยปล่อยเดือนสามคอยน้องคอยใจวัน นั่งเมื่ออยู่แถวโรงงานอยากคืนถิ่นฐานเหมือนดังคำสัญญา คืนป่าหน้าดอกกระเจียวบานห่วงอายคนนั้นวันเป็นลืมลับลา จากบ้านโดนยามเมื่อฝนโปรยมาน้องนั่งเบิ่งฟ้าน้ำตาพังยาวยาวน้องนั่งเบิ่งฟ้าน้ำตาพังยาวยาว หวานคำเว้าย้ำไก่ตาเฮาย่านก็ปิ่นความใหม่หวานคำเว้าย้ำไก่ตาเฮาย่านก็ปิ่นความใหม่ลงลืมไล่ไปมีไม่สอนผู้สาวตอนอยู่มือฟ้ามือตื้อย่านคือหักย้ำไก่ทางเคยไปย่านแต่มีคนแทนเป็นนางลบมุงเกี่ยวดอกกระเจียวบ่เที่ยวกับน้องมีคนสำรองแทนน้องหรือบ่น้องซ้อมคนล้นจอหัวใจทอคืนน้ำฟ้าคำบนปลายใจเหงา ขึ้นฮอดผู้เบาสาวคนไกล ทิน อยู่เมืองแสงไฟเงาใจอยากฝนตกลิ้นอยากไปดมกลิ่นดิน คืนถิ่นกะเจียวหา เขา จำคำเบาได้บ่นอชายปัญญามน้องไก่ห่างจำคำเบาได้บ่นอชายปัญญามน้องไก่ห่างยังจำทางบ่เฮานั่งเกี่ยวกะเจียวแยมบ่นอพรเจ้าก็ต่อเก่าคอนจิกล่างเธอหยิบบัดอายเอามือซ้อนสิปอนสู้สองแก้มกะเจียวแยมไอเสียภูมิแซมแนมแล้วสวยเด่นพันเห็นเสมอจะทางทุ่งได้หัวเกี่ยวดอกกระเจียวคือไม้งามประจำทุ่งแม้นขุดจอมักคงไม่รุ่งเหมือนดงพงไพร เก็บในดวงน้อยนับนิ้วคอยจะเลื่อนไปห่างกันได้อย่าหวั่นไหว อดใจมานเกิน ไผซออย่าสนคนไผสิซอก็อย่าสนคนเว้าหากสองเฮาไผเว้าอย่าวันกะเจียวบานอีกบ่นานได้พอควายให้เสื้อคำฝนตกหำในกรุงเตือนให้รีบกลับไปหาคนเคยเกี่ยวสาวดอกกะเจียวสิหวนคืนบ้านทุ่ง บอกเคยหลงกรุง ดอกเด้อ อากา